ในป่ากับผม และก็ผู้แทนของกรมป่าไม้3 คน ครั้งสุดท้ายนะครับก่อนที่เราจะ มีเหตุการณ์เปลี่ยนไปเช่นเปลี่ยนอธิการบดีอะไรต่างๆนะ ก็ ดร.สุเทพเนี่ยก็ไปกับผมแล้วก็เดินวนเวียนอยู่ ที่หน้าอาคารหลังแรกของศูนย์มหาวิทยาลัยศรีโรจน์อำเภอแดงจังหวัดเลย ท่านเดินแล้วก็เอามือไขว้หลัง เดินไปวนไปวนมาแต่ผมไม่ได้ถามว่าท่านคิดอะไรแต่ว่าภาพนี้ประทับใจผมจนทุกวันนี้ ในโอกาสวันนี้ผมก็นึกถึงความหลัง แล้วก็นึกถึงมศวบางเขน ซึ่งผมได้เขียน เอกสารมาท่านอาจจะได้อ่านถ้าท่านเปิดดูหนังสือที่ผมเอามาให้นะผมเอาสอดไว้ นั่นก็เป็นแนวคิดของผม ซึ่งถ้าท่านอาจารย์ท่านใด สนใจ หรืออยากจะร่วมกันฟื้นมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒบางเขนขึ้นมาอีกครั้ง ก็ขอให้กรอกแบบสอบถาม และเสนอข้อคิดเห็นตามที่ท่านสนใจ ตอนนี้เราสามารถที่จะฟื้นมศวบางเขนขึ้นได้ ในบัดนี้เลยถ้ามีผู้สนับสนุน10 คนเป็นด็อกเตอร์4 คนเป็นผู้ที่จบปริญญาโท3 คนเนี่ยก็สามารถเปิดสอนปริญญาโทที่นั่นได้ เพราะผมเคยทำมาแล้ว เคยร่วมมือกับอาจารย์อื่น เราสามารถทำได้ ภายใน2 ปีเราก็สามารถผลิตบัณฑิตที่จบปริญญาโทในท้องถิ่นได้ถึงประมาณ20 คน แล้วความเจริญต่อไป